มื้อนี้เนาะจ้าเฮาก็สิพามาเบิงสวนทุเรียนของพ่อใหญ่องอาจนะคะ มื้อนี้ เพิ่น มามัดทุเรียนนะคะ มามัดไว้ ป้องกันแบบเวลาลมพัดมาแห้งๆย่านแบบขวนทุเรียนมันหลุดนะคะเพิ่นก็เลยแบบมัดพยุงมันไหวเนาะ นี่จ้าเบิง พุ่นขึ้นไปตรงสูงๆพุ่น นี่ปีนี้ปีที่สองนะคะ ที่เฮาเอา เอาหน่วยมั่นเนาะปีกายน่ะบ่หลายซ้ำนี้นะคะ ปีนี้เอาหลายกว่าเก่าเนาะ นี่เบิ่งที่ราคา มัดโยง โอ้บ่ทันได้มัดหน่วยมันบ่พออ๋ออันนี้แบบ มัดโยงกิ่งเพิ่นไหวนะคะย่านแบบ เวลาลมมาแห้งๆเนาะ อาจจะซอยได้ในในระดับหนึ่งนะคะ นี่เบิ้งหมากทุเรียนเพิ่นนะคะนี่แต่อ่อนสอนพี่น้องเบิ้ง นี่ ทุเรียนหมอนทองนะคะเฮาปลูกเป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ จ้ะ โอ้ยเป็นตาอ่อนสอนน้ำเพิ่นบางทีละพี่น้อง ไปเบิ้งต้นไม้ค่ะพี่น้อง โอ้ นี่ต้นนี้ นี่ค่ะต้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นมัด โยงไว้จังสี่นะคะ พี่น้องนะ เพื่อมันแบบน้ำหนักหลายขึ้นนะคะซอยพยุงกิ่ง ให้เพิ่นแบบ support นะคะ support กิ่งเพิ่นนำนะคะ นี่จ้าโอ้ยพี่น้อง โอ้ย ขึ้น อยู่ทั้งเทิงเลยขึ้นไปมัดอยู่ทั้งเทิงเลยค่ะพี่น้อง อยู่ทั้งเทิงแห้งหน่วยดก หน่วยดกแห้งทั้งเทิงนะคะ อยู่นี่สวนนี่เขาก็ปลูก ห้าสิบต้นนะคะ ปีก่อนก็ได้ผลผลิตบ่ได้เบิดสุต้นนะคะ ได้ประมาณสิบกว่าต้นแต่ว่าปีนี้นี่ ได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ค่ะโอ้ยพี่น้องเบิ่งที่ราคาล่นอีกแล้ว
โดนหยังสูนมัน
โอ้ย
เสียดาย
โอ้ยนี่เบิ่งที่ราคาเพิ่นขึ้นไปวังหันนี่จ้าพี่น้อง น่ะ ล่นลงซื่อๆนี่พี่น้องเป็นตาเสียดายเบิ่งที่ราคา
เกิดหยังถือขามัน
นั่นโอ้ยเป็นว่า เสียดายทุเรียนเด้บัดนี้
ไง
น้อยบ่ใหญ่ปานใดแต่ก็ ถ้าใหญ่ก็กินแซ่บคือเก่า
เบิ่งแล้วมันขูบ่อันขวนมันขวนแน่น
บ่มันบ่เนียน
ขูคือเก่ามันบ่มันมันแดงๆมันบ่
แม่นคูคือเก่าแม่นมันแดงเกือบครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้องนี่เบิ่ง มันอาจจะเป็นน้ำขวนมันก็ได้ค่ะ ขวนมันยึดบ่ได้เนาะมันเป็นโหลกของมันแต่เก่าสู้หน่อยนึงมันก็รุดออกนะคะ หัวบ่ดีเนาะ ทุเรียน ม้วนนี้สามารถที่จะร่นได้ตลอดเวลานะคะลูกเพิ่นหลายแฮง เฮาบ่สามารถฮู้ได้เลยว่า มันจะอยู่จนแบบได้เก็บ เต็มร้อยยี่สิบมื้อบ่ หล่นได้ตลอดเวลา
เฮ็ดหยาทั้งโลน
อยากแห้ง ไปเอามัดโยงให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ทุเรียนหมอนทอง ปีก่อนนี่เพิ่นเอา หลายสุดเนาะต้นหนึ่งประมาณสิบกว่าหน่วยแต่อันนี้ก็น่าจะได้ ยี่สิบถึงสามสิบหน่วยอยู่ค่ะถ้าต้นมันสมบูรณ์ถ้าต้นบ่สมบูรณ์ก็สิบกว่าหน่วยถ้าต้นมันน้อยๆเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นอื่นเด้อจ้ะพี่น้องโอ้ย เบิ่งหน่วยเพิ่น บ่บ่แม่นดกแต่บักหมี่เด้อปีนี้ทุเรียนก็ดกแต่ว่าก็เฮ็ดยากแน่อยู่ <laughs> ปวดประสาทแน่อยู่ เจ้าของสวนเพิ่นว่านะคะ โอ้ยคนพี่น้อง เดี๋ยว ต้นนี้เพิ่นก็ยังน้อยอยู่แต่ว่าเพิ่นก็สิเอาได้ยี่สิบหน่วยอยู่บ่จ๊ะค่ะนี่ จ้ะ ทุเรียนทุเรียนน้อยเนาะ ถ้าได้เป็นหน่วยแนวนี้เพิ่นใหญ่ไวแท้เด้อค่ะ ถ้าได้ซ้ำไข่เป็ดขึ้น ใหญ่ไวแห้งนับอาทิตย์ต่ออาทิตย์แบบแตกต่างกันเลยมาเบิ่งแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์นะคะ ต้นนี้บ่ได้เนาะค่ะ นี่เพิ่นบ่สมบูรณ์บ่ได้เอาเพิ่น บ่ออกดอกพร้อมมั้ง ต้นเพิ่นยังน้อยๆต้นใดยังน้อยๆก็บ่ได้เอา ให้เพิ่นแบบสมบูรณ์เต็มที่ จังเอาหน่วยมันเนาะค่ะ เพิ่งพี่น้องโอ้ย นานเห็นบ่หน่วย หน่วยงามแห้งพี่น้องเบิ่งโอ้ยแต่อ่อนสอนเนาะพี่น้องเนาะ ดกแห้งต้นนี้นะ ต้นนี้น่าจะสวยที่สุดในนี่ให้ล่ะจ้ะพี่น้องดกพร้อมโอ้ยผลแนมขึ้นไปเป็นตาอ่อนสอนเนาะพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ โอ้ยผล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  ผลดกขนาดเอ้ยบ่แม่นสี่ห้าสิบหน่วยพุ่นบ่พี่น้อง นี่ ปาดติโถ ถ้าหมากใหญ่กว่านี้แฮ่งสิเป็นตาอ่อนซ้อนกว่านี้จ้ะ มันสิเต็มเลยเต็มต้นเลยแนมเบิ่ง เป็นหนาๆเป็นเต็มต้นไปเลยเนาะ อันนี้จะพามาเบิ่ง ต้นที่ปีกาย ปีกายต้นนี้กระปังอยู่นะคะ ต้นเนี้ย ปีนี้กระปังคือเก่าพี่น อง น่ะดกคือเก่าบ่ผิดหวังจ้ะ ตัวนี้ เอ้ย จะสิว่าไทยมุมไหนมันจังสิสวยเนาะพี่น้องมันเป็นดำๆเนาะ เบิ่งลองเปลี่ยนมุมใหม่ก่อน นี่ เห็นบ่ ฝั่งนี้เออสิไทยกว่าเก่ากว่าบางหันอยู่ดอกพี่น้อง นี่จ้ะ เบิ่งที่ละ โอ้ยดกคักดกนี่เด้อ ว่าสิได้ซ้ำนี่ก็เอายากเติบอยู่ กว่าสิผ่านร้อน ผ่านหนาวมาได้ ลนคุ ดอกรุ่นแรกนี่ว่าแม่นบ่ได้เอาเลยเด้อพี่น้อง คุเบิดเอาเลย เจอความร้อนเข้าไป ความร้อนก็ร้อนแห้ง หนาวก็หนาวแห้งบ่มีหยังแบบ สมดุลเลยมันก็เลยเฮ็ดยากปีนี้ สวนใดก็จมคือกันค่ะ เฮ็ดยาก ราคาสิเป็นจั่งใดเนาะปีนี้ รุ่นคือกันนะคะ นี่เบิ่งทีละค่ะโอ้ยผลเบิ่งทีละเบิ่งมือกับอันนี้เทียบกัน ผล โอ้ย ใหญ่ๆเนี่ยใหญ่ละ ต้นนี้ว่ามัน เนี่ยเบิ่ง คือสีใหญ่กว่าหมู่เนาะจ้ะพี่น้องนี่ ตัวนี้ได้ ได้มัด ได้ support อัน ขวนเพิ่นแล้วเนาะค่ะ ดกบ่ค่อยคือกันนี่ โอ้ยจะเป็นลาย เอ้า ทุเรียนสวนพ่อใหญ่องอาจเด้อปีนี้เด้อผู้ใดอยากมาเด้อพี่น้อง บ้านให้ตากเด้อ มาถามหาพ่อใหญ่เอได้นะคะมาชม มาเบิงมาจองได้นะคะจองจองอยู่สวนก็สิได้ราคาพิเศษ นะคะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดใจ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ส่องหน่อยๆของแม่น้องดีเยี่ยมในเด้อจ้ะ ช่อง กด subscribe ช่องยอดเยี่ยมกระเทียมดองนะคะ
นะครับถ่ายมาน้ำเนี่ย
อืมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ